สวัสดีค่ะ Yui in Lund จากประเทศสวีเดนนะคะ ก็มาเจอกันในตอนที่สองของ Rödgul trumpetsvamp นะคะ ซึ่งในตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะนำเสนอเกี่ยวกับวิธีการเก็บรักษาเห็ด Rödgul trumpetsvamp ไว้กินนานๆนะคะ ที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ต้มแล้วก็แบ่งใส่ถุงเก็บแช่แข็งเก็บไว้นะคะ แล้วก็วิธีการตากแห้งโดยไม่ใช้เครื่องอบนะคะ แล้วก็แพ็คเก็บไว้ค่ะ เพื่อไว้กินนานๆนะคะ หรือว่านำกลับเมืองไทยค่ะ ค่ะพอเราฉีกเห็ดเสร็จแล้วนะคะ ฉีกเพื่อเอาเศษดินหรือเศษต่างๆที่ติดอยู่ในดอกออกนะคะ เราก็เอาเห็ดไปล้างค่ะ พอล้างเสร็จเราก็เอาไปต้มนะคะ อันนี้ก็เป็น Rödgul trumpetsvamp นะคะ ที่เราได้ลวกแล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุงค่ะ ก็อันนี้เป็นถุงสำหรับแช่แข็งนะคะ ก็เขียนชื่อ แล้วก็วันที่ที่เราเก็บ เราก็จะแบ่งเป็นถุงเล็กๆพอค่ะ ก็คิดว่าเอามาทำกินครั้งหนึ่งประมาณนี้ ก็จะแพ็คใส่แล้วก็แช่แข็งไปเลยค่ะ ก็เดี๋ยวพอมีเวลาเราค่อยเอาออกมาสร้างสรรค์เมนูอร่อยต่อไปนะคะ ให้ดูคอนโดมิเนียมนะคะที่เราตากไว้ แล้วก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนค่ะ เอ่อ อันนี้เป็นคอนโดมิเนียมของเราที่เราใช้ตากเห็ดเป็น เป็นชั้นวางของหรือชั้นใส่เสื้อผ้าอะไรเนี่ยเลยค่ะ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว ได้มาจากเพื่อนก็เลยเอามาตากเห็ด อันนี้ ฉีก แบ่งครึ่งเพื่อดูกลางดอกแล้วขยับแบบว่าแล้วก็แบบเขย่าเขย่าเพื่อ เอาเศษใบไม้เศษอะไรออกนิดนึง แล้วก็ปัดด้วยนะคะ เราฉีกแล้วเราก็ปัดแล้วเราก็แบบเขย่าเขย่านิดนึงเอาเศษออกแล้วก็มาตากแบบนี้ค่ะ ตากออกมาแล้วก็เป็นอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นี้ หนึ่ง หนึ่งชั้นเราตากไว้สามชั้น อันนี้ชั้นที่สอง ส่วนชั้นที่สาม เนื่องจากชั้นที่สามโดนลมร้อนมากกว่าชั้นอื่น มันก็เลยแห้งไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ สวยค่ะ เราชอบสีเขาสวย ตากแล้วสีสวยมากเลย ก็คอนโดมิเนียมสามชั้นของเรา ส่วนข้างล่างก็เป็นเห็ดอื่นนะคะ ที่ยังตากอยู่ แต่ยังไม่แห้งดี ก็อันนี้เป็นทรัสคันตาเลน สตอลเฟียลคลิปลิงคันตาเลน แล้วก็พวกบุญซบคันยุหัน คันตาเลนอื่นๆนะคะ ก็ตาก ไว้ก่อน ให้แห้งจนมั่นใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บค่ะ ก็นี่คอนโดมิเนียมของเราก็ไม่ว่างอีกแล้วนะคะ ถูกเห็ด จับจองอีกแล้ว อันนี้ก็เป็น Rödgul trumpetsvamp นะคะ ที่เราตากไว้โดยใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะคะ ลมแบบอุ่นๆนะคะ ไม่ได้ร้อนอะไรมากนะคะ นี่ก็ตากไว้ตั้งแต่เที่ยงอะค่ะ ประมาณเที่ยง ก็ตอนนี้ก็เกือบหกชั่วโมงอะค่ะ มันก็แห้งกรอบแกรบเลย แต่ว่าเราคิดว่ามันก็ แห้งสนิทอยู่ แต่ว่ามันจะมีบางอันที่แบบที่ไม่ได้โดนลมร้อนนะคะ ที่มันอาจจะยังไม่แห้ง เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะผึ่งไว้อย่างนี้ก่อน ก็ที่เราตากทั้งหมดมันก็สาม ชั้นเนาะ อันนี้คือจากสองอันที่เราเอามารวมกันนะคะ เพราะว่าสองอันนี้มันแห้งพร้อมกัน และอีกอันนึงมันอยู่ล่างๆ มันไม่ค่อยโดนลมร้อนเท่าไหร่ มันแต่ว่ามันก็ มันก็แห้งไปพอสมควรนะคะ จับบางอันมันยังเย็นๆ เปียกๆ ชุ่มๆ อยู่เลยค่ะ ก็ จากที่มันแน่นๆเนาะ มันก็หดเหลือแค่นี้ เดี๋ยวพอมันแห้งมันก็หดไปอีก ก็จาก สามชั้นเนาะ ตอนนี้ก็รวมให้เหลือสองชั้น ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันสวย มันสวย แล้วก็เขาแนะนำว่าให้ใช้อุณหภูมิต่ำๆ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาไหม แล้วก็ถ้าใช้อุณหภูมิสูงเกินไปมันจะทำให้เห็ดสีมันเข้มนะคะ หรือจะเสียไปเลยก็ได้ เอออย่าง trattkantarell นะคะ สีเขาเข้มอยู่แล้ว ถ้าใช้ความร้อนมากๆ หรือมากเกินไปเงี้ยค่ะ เขาอาจจะแบบเสียไปเลยก็ได้นะคะ เห็นเขาบอกกันว่าถ้ามันสีดำไปแล้วมันก็แบบเขาบอกไม่ให้เอามากิน แล้วมันก็จะไม่อร่อย อย่างเช่นอันนี้ที่เดี๋ยวเราจะให้ดู trattkantarell นะคะ ที่เราตากไว้ เอออุณหภูมิอ่อนๆนี่ สีมันก็จะเป็นแบบนี้ จางๆ สีก็สวยอยู่ ถ้าใช้เครื่องอะค่ะ ก็ต้องเอ่อศึกษาอุณหภูมินะคะว่าเขาให้อบที่เท่าไหร่อะค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ให้เกิน ห้าสิบ องศานะคะ แต่บางชนิดอย่างเช่นเห็ดผึ้งอาจจะถึง หกสิบ ต้องลองศึกษานะคะ อย่าเพิ่งเชื่อเราเพราะว่าเรายังไม่เคยใช้เครื่อง เราพูดจากที่มีคนแนะนำมาอีกทีนึง ก็ส่วนใหญ่จะพูดว่าอุณหภูมิไม่เกิน ห้าสิบ องศา แล้วควรศึกษาว่าเห็ดแต่ละชนิดเป็นยังไง ถ้าเห็ดบางก็ควรจะใช้อุณหภูมิต่ำๆ แต่อันนี้ที่เราได้เห็นคนที่เขามีประสบการณ์มา เขาบอกว่าอุณหภูมิประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาค่ะ ตากนานหน่อย ช้าหน่อย แต่ว่าจะออกมาสีสวยแล้วก็คุณภาพดีแล้วเก็บไว้ได้นานนะคะ เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไปหา Rödgul trumpetsvamp มาอีก เพื่อมาตากเก็บไว้ ชอบมากค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูกันแบบชัดๆนะคะ นี่เป็นแบบนี้สีสวย เห็ดกินอร่อยด้วย ห้าดาวที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็เป็นเครื่องสำหรับแพ็คค่ะ เป็นเครื่องแพ็คสุญญากาศได้ด้วย แล้วก็แพ็คธรรมดาได้ด้วยนะคะ ถ้าจะแพ็คสุญญากาศก็กดคำว่า vacuum แล้วก็ถ้าจะแพ็คธรรมดาก็กดคำว่า seal นะคะ มันก็จะแพ็คช่วยแพ็ค แล้วเขาก็มีถุงขายด้วย อันนี้เราซื้อมาจาก Chain หรือ Company นะคะ ก็เขามีทั้งถุงแล้วก็เครื่องขายนะคะ เครื่องนี้เราก็ซื้อมาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าโคนมั้ง แล้วก็มันจะมีถุงแถมมาประมาณสิบใบ แล้วก็ถ้าอยากได้เพิ่มก็คือไปซื้อเป็นม้วนๆแบบนี้นะคะ ม้วนเล็กถุงเล็กอันนี้ก็ หกสิบเก้าโคนค่ะ อันนี้ก็มาแพ็คเห็ดตากแห้งนะคะ เดี๋ยวจะเอากลับเมืองไทย เออที่คิดว่าจะแพ็คนี่คือเพราะว่ามันประหยัดพื้นที่หนึ่งละ แล้วสองคือที่เมืองไทยมันชื้นนะ ถ้าเอาเห็ดแห้งไปแล้วแบบเราแพ็คไปไม่ดีมันอาจจะทำให้ชื้นแล้วขึ้นราแล้วเสียได้นะคะ ก็ เอ่อจากที่ รู้กันเนาะว่าที่เมืองไทยมันชื้นก็เลยแพ็คอย่างนี้ก็จะไป ฝากเป็นของฝากจากป่าสวีเดนนะคะ อันนี้ก็เป็น brunsopp สีเข้มอันนี้ อันนี้เป็นคันโยหัน ส่วนอันนี้เป็นคันตะเลน คันตะเลนดอกน้อยค่ะ พอมันตากแล้วมันแห้งมันก็เล็กลงไปอีก ก็แล้วนอกจากนี้มันก็จะมีแบบปนอยู่ด้วยบางห่อ บางห่อจะมีทั้ง brunsopp แต่นะเมื่อกี้เราทำห่อหนึ่งที่เป็น brunsopp คันยุหัน แล้วก็เทียเกียวซบเป็นเห็ดสามอย่าง อันนี้น่าจะเป็นอันนี้เห็ดสามอย่าง โอเค ก็ลองหาซื้อดูค่ะ เครื่องสำหรับแพ็คนะคะ นี่มันจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ vacuum sealer เอ่อ ถ้าเป็นภาษาสวีเดนก็ vacuum förpackare เดี๋ยวจะแปะชื่อให้ แล้วแปะลิงก์ด้วย ช่วยเขาขายของเลยของเชียร์คอมพานีมีหลายรุ่นหลายแบบนะคะ เราซื้อแบบที่ถูกที่สุด มาลองใช้ดูแบบที่แพงกว่านี้เป็นพันสองพันโคนก็มีนะ พันสอง เกือบสองพันโคนก็มี ก็มาต่อกันที่ Rödgul trumpetsvamp นะคะ ก็จะแพ็ค แพ็คละถ้วยค่ะ เราก็กะตามที่เราเคยเห็นมาในร้านนะคะ แล้วพี่เขาก็บอกว่าเห็ดแห้งอะ บางทีมันเราดูว่าเราแพ็คไปน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเยอะ ก็พอได้ลองชิมกันนะคะ แบบว่า ไม่ใช่ว่า จริงจังให้ เยอะเต็มที่นะคะ <laughs> ก็ตามที่มี ให้ชิมกัน คนละนิดคนละหน่อยค่ะ จะได้ทั่วถึง Rödgul trumpetsvamp ค่ะ ที่เห็ดขามันส้มๆนะคะ เป็นเห็ดแตรที่ขาสีส้มอะค่ะ ส้มเหลือง ก็ทำไปแพ็คไปถ่ายวิดีโอไปถ่ายรูปไปนะคะ ก็เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้เผื่อไปเขียนบล็อกหรือว่าแนะนำโน่นนี่นะคะ โอเคก็ได้ อันนี้หนึ่งถุงแพ็คดีไหม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ดึงไม่ดี ดึงไม่เรียบนะคะ ต้องทำซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ให้มันปิดแน่นดีๆนะคะ ก็เช็คดูว่ามีรูหรือเปล่านะคะ อันนี้ดึงไม่แน่น ดึงไม่เรียบอะค่ะ โอเค ก็ทำรอบสอง ก็โอเค ก็ไม่มีรูแล้วค่ะ มีรูเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศมันเข้ามากไปกว่านี้นะ ไม่ให้ความชื้นมันเข้าค่ะ เพราะว่าที่เมืองไทยมันชื้นมากเนาะ ก็ได้แล้วหนึ่งแพ็ค แล้วก็ทำแพ็คต่อไป อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้ว วัดขนาดแล้วก็ตัดง่ายดีเร็วดีค่ะ ก็ใส่ไปถ้วยหนึ่ง ถ้ามันเยอะเกินก็ดึงออกนะคะ มันแพ็คไม่ได้ ก็ต้องช่วยเกลี่ยไล่มานิดนึงค่ะ ให้มันแทรกกัน ได้มากที่สุด ไปไปมามานี่มันก็เยอะนะคะ กินที่เหมือนกัน แต่ว่าเบาค่ะ เบา คิดว่าทั้งหมดนี่ไม่ ไม่ ไม่กี่โลอะค่ะ หน่อยเดียว เบามาก แต่ว่า คิดว่าค่อนข้างกินที่นิดนึง พยายามแพ็คให้เนียบที่สุด เท่าที่ทำได้แล้วค่ะ สำหรับใครที่เอาเห็ด สดๆที่ต้มแล้วแช่แข็งไปเมื่อจะเอาไปเมืองไทยนะคะ ต้มเสร็จแล้วใส่แพ็คแบบนี้เราก็ซีลอ่ะ มันก็ดีนะ เพราะว่ามันช่วยดูดอากาศแล้วก็ไล่แล้วก็จัดเรียงให้ดีอ่ะ มันก็จะประหยัดพื้นที่ค่ะ แต่มันก็จะหนักนั่นแหละ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คนชอบ เห็นหลายคนเอาแบบสดๆไปค่ะ ที่แบบ เอาไปต้มแล้วก็ หรือนึ่งแล้วก็แช่แข็งเก็บไว้ แพ็คแช่แข็งเก็บไว้เสร็จแล้วก็เอากลับไทยได้เหมือนกันแบบนั้น แพ็คที่สอง เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรนะคะ ก็ลองผิดลองถูก ถ้าใครมีอะไรแนะนำก็เชิญได้เลยนะคะ เราเพิ่งทำครั้งแรก หลายท่านอาจจะทำมานานแล้วก็ได้นะคะ ได้สองแพ็คแล้ว แล้วก็ Rödgul trumpetsvamp นะคะ ก็ได้ทั้งหมดสามแพ็คค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งแบ่งไปเป็น แพ็คกับเห็ดสามอย่างแทนค่ะ
โอเคค่ะ เราก็ขอนำเสนอเกี่ยวกับ Rödgul trumpetsvamp แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นสาระประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังศึกษาเห็ดแล้วก็จะเริ่มเก็บเห็ดค่ะ ถ้ามีอะไรแนะนำก็สามารถเขียนมาในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยค่ะ จาก Yui in Lund ประเทศสวีเดนนะคะ สวัสดีค่ะ